สวัสดีค่ะ พบกับช่องแซบนัวครัวครูเหมียวเนาะค่ะสำหรับแลงนี้ก็ กินกะเพราเด้อค่ะ กะเพราหมูสับแล้วก็ ใส่กุ้งแล้วก็มี ไข่ดาวเนาะค่ะ ผักก็จะมีแตงกวาแล้วก็สลัดเนาะค่ะ มาลงไม้ลงมือกินนำกันเลยเด้อค่ะได้อิหยังกินข้าวแลงแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ตอนแลงๆนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ มาค่ะลงไม้ลงมือมากินนำกันเลยเด้อค่ะ กะเพรา หมูสับ ใส่กุ้งเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นคนไทย กินข้าวเจ้า ใส่ช้อนสั้นบ่ถนัดช้อนยาว กินช้อนสั้นมันแซ่บกว่าค่ะ หาแนวมาซุมมาแซวกินนำกันเด้อค่ะยามมื้อแลง กินข้าวนะขาดผักบ่ได้ต้องกินผักนำ จักสิกินหยังแต่ละมื้อ เมนูก็ได้ ซ้ำๆวนไปวนมาเนาะค่ะ บ่ตำก็ผัดก็ทอดอยู่ จั่งซี้ตลอด ถาดบักใหญ่สิกินเบิดอยู่บ่นี่ คือหลายคัก สลัดกรอบ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวคือทุกมื้อเลยค่ะมื้อนี้ อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น เมื่อวานลมหนาว มื้อนี้อากาศบ่ค่อยปานใด กะเพราจานยักษ์ จักสิเบิดบ่เบิดดอกค่ะ หิวข้าวหลายก็กินบ่ค่อยได้ แอ่งเข้าตา ถามว่า มาเฮ็ดคลิปกินนี่ ให้อาย อยากอายบ่ บ่อายค่ะ บ่รู้ว่าสิอายเฮ็ดหยัง เฮ็ดคลิปอย่างน้อยมันก็เป็นความสุขทางใจเนาะค่ะ ความสุขทางใจแล้วก็หนึ่ง สอง มันก็อาจสิเป็น สามารถเป็นรายได้ในอนาคตนะคะ ก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ อาจสิมีคนติดตามเราหลายก็ได้ หรือหลายๆคนนะคะ เพิ่นอาจสิอยากเบิ่งหรือบ่อยากเบิ่งก็ อันนี้ก็ว่ากันบ่ได้เนาะค่ะ ไผมักก็เบิ่ง ไผบ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะ ประมาณนี้นะคะ บังคับกันบ่ได้เนาะค่ะ มันเป็นตัวตนของไผของมันเนาะค่ะ กินไปเรื่อยๆนี่ก็หลายนาทีอยู่เด้ค่ะ ต่อคลิปนี่ ที่มาเฮ็ดคลิป ก็ถือว่าหลายนาที จนแบบว่าเฮากินจนอิ่มพู้นล่ะค่ะ ไผมักก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องแซบนัวครัวครูเหมียวเด้อค่ะ แฟนเพจก็แซบนัวครัวครูเหมียวคือเก่าเด้อค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆมันก็จะเตือนขึ้นมานะคะ กะเพรากินจนสิไปเบิดเคิ่งถาดละค่ะ สิเบิดเคิ่งถาดละ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกันหลายๆแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้กะเพราหมูสับกุ้งนะคะ ครูเหมียวก็อิ่มแล้วเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อค่ะ